สวัสดีครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาย่างกินข้าวโพดครับพี่น้อง ซื้อข้าวโพดสดมาโลละ 15 บาทครับ อยากย่างกินเองก็เลยมาย่างกินเองครับพี่น้อง ข้าวโพดย่างเตาถ่าน ย่างเองนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เลยครับ หอมไหมครับพี่น้อง ย่างเองคนละฝักครับพี่น้อง กับน้องโมน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ หอมมากเลยครับพี่น้อง ย่างกินเองครับ เพราะว่าถ้าซื้อแบบย่างมาก่อนจะมาถึงบ้านก็มันเย็นนะครับพี่น้อง อยากกินแบบสดๆ ร้อนๆ ก็ซื้อข้าวโพดสดแล้วก็มาย่างกินเองครับ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็นี่ครับพี่น้อง คนละฝักครับ มาแกะดูกันเลยครับพี่น้อง
ฝักใหญ่ๆ เลยนะครับพี่น้อง นี่ข้างในก็จะเป็น
โอ้ คิดถึงบ้านมากเลยครับพี่น้อง หน้าหนาวแบบนี้นั่งแล้วก็ย่างกินข้าวโพดนี่ครับพี่น้อง ย่างเองเลยนะครับ
นี่เลยค่ะ
ของน้องมนไม่ค่อยไหม้ เพราะว่าน้องมนเขาชอบแบบว่าเปลือกมันหนาๆ อะไรเงี้ยครับพี่น้อง ขนาดตอนแรกเขายังจะไม่เอาออกสักนิด เปลือกแต่อันนี้ทั้งหมดเลย แดงบอกว่ากลัวมันไม่สุก นี่ครับพี่น้อง เออ หอมมากเลยครับ หักออกเลย
เราก็หักออกเลย ทำเป็นที่จับมัน
โอ้ย ร้อนมากเลย ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ โอ้ หอมจริงๆ ครับพี่น้อง คิดถึงบ้านมากเลยครับ สุดยอดจริงๆ ครับ
หอมมากเนาะ
ใช่ครับ วันนั้นไปฉีดยาแล้วก็ซื้อมา น้องมนเขาอยากกินแบบย่างเอง แดงก็ย่างให้กินเลยครับพี่น้อง โอ้ ทำไมมันหอมขนาดนี้ เห็นแล้วไม่อยากกินเลยครับพี่น้อง เสียดาย <laughs> ร้อนก็ร้อน
โอ้ย หวานมากเลยเนาะ
เดี๋ยวทำทางแบบนึงก่อนครับ อร่อยจริงๆครับพี่น้อง หวานมากครับ
นี่เลยนะคะพี่น้อง
นี่ ตอนเด็กๆอ่ะ ยังชอบให้คุณย่าหรือว่าพี่สาวทำเป็นทางแบบนี้ให้ ชอบให้ทำแล้วก็ทำแบบตัวร่วงครับพี่น้อง ทำแบบนี้ นี่ครับ แล้วก็มันจะเหมือนตัวร่วงเลยครับพี่น้อง มีบางคนนะทำเป็นยาวๆเลยนะครับ
หวานหอมเนาะ
หอมใช่ครับ
ร้อนๆเลยนะคะพี่น้อง
มาย่างกันหลายคน พี่น้อง เวลาคุณย่าทำให้นี่ย่างกันกินครับพี่น้อง บอกว่า ให้คุณย่าทำแบบร่วงที่ยังว่าง
ตัวร่วง ตัวร้อน
ใช่ ตัวร่วงหรือว่าตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนเด็กๆ ก็มีลูกอาสองคน แล้วก็ย่างกับพี่ชายอีกคนหนึ่ง อายุใกล้ๆกันครับพี่น้อง อยู่บ้านเดียวกัน 16 คน มี
อายุใกล้ๆ
ไอ้ใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ย เท่ากันหมด เวลากินอะไรก็แย่งกันกินอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง สนุกสนานตอนนั้น อยู่บ้านเดียวก็ 15 16 คน มีสามครอบครัวกับปู่กับย่า
นี่คือตัวร่วงนะคะพี่น้อง
เวลากินปลาก็แย่งกันกินก้างมันครับพี่น้อง <laughs> แย่งกันเอาไปย่างบน เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เมืองไทย
ถ่าน
ไม่ใช่ถ่านที่เป็นเกี้ยงอ่ะ เมืองไทยไม่มีหรอกนะ ไม่รู้ ถ้าปลามีสองตัวก็เพราะว่าสี่คน ที่อายุใกล้เคียงกันมีสี่คน ลูกอาก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็เลี้ยงกับพี่ชายอีกคนหนึ่งก็ ถ้ามีปลาสองตัวก็ให้คนละครึ่งครับพี่น้อง เอาไปย่างย่างกันกิน สนุกสนาน
ย่างให้มันเหลืองแล้วก็กรอบเนาะ
ใช่ กรอบมาก เพราะว่าไม่ทอดเนาะ ย่างกินครับ เวลาไปโรงเรียนมาก็ชอบเล่นน้ำตามในซอยครับพี่น้อง เวลาฝนตก สนุกสนานมากเลยครับตอนเด็กๆนะ ตอนนี้ไปคนละที่คนละทาง มีครอบครัวกัน อร่อยจริงๆ นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปข้าวโพดย่างกินเองหอมๆ ก็เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ
ขอบคุณมากๆ ค่ะ
หอมอร่อยมากครับพี่น้อง